อืม
แล้วทีนี้การถอยโซโบสไลน์มายืนเป็น
อือฮึ
double six
ครับ
อืม
ขออนุญาตใช้คำนี้ก็คือกองกลางตัวรับคู่
อืม มายืนเป็นเหมือนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางดีกว่าอ่า
ไม่คือตัวกลางก็แล้วกันใช้คำนี้
อืม
CM
อืม
CM Central Midfielder
อืม
ก็คือโซโบสไลน์กับเคอร์ติสโจนเพราะ
เออ
อืม
ว่าไม่มีแรนกราเฟนแบกที่ภรรยาจะคลอดลูก แล้วก็แม็กอลิสเตอร์ยังไม่ 100%ลงตัวไหมคู่นี้หรือว่าจริงๆควรจะเป็นกราเฟนแบกกับแม็กก้า
ครับ คือที่ถ้าถามใจชอบเนี่ยก็คือชอบกราเฟนแบกกับแมกกา
จ้ะ
แต่เมื่อวานเนี้ยซูโบไซลงมาเขาก็เล่นบทบาทนี้ในช่วง pre-season บ้าง
อืมอืม
จ้ะ
อยู่แล้วเป็นบางช่วงเวลา
ต้องปรับแล้วต้องปรับตัวแล้ว
ใช่แต่สิ่งหนึ่งที่เขามีนอกจากความขยันแล้วคือการวางบอลยาว
อืม
พี่แจ๊กกี้ชอบเมื่อวานนี้เขาบอกอยู่เฮ้ยวางดีเว้ยวางแบบเพื่อนได้เปรียบ
ๆวางบอลยาวๆวางบอล คือมิติของเทรนต์มันหายไปแล้ว
อ๋อ
แต่มันอาจจะมีตัวแทนเป็นแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยเราคิดแบบ
ก็คือเป็นกองกลางไปเลยไม่ต้อง invert เข้ามา
อืม
ใช่เขาเป็นคนนี้แหละเขาวางบอลแม่น
จ้ะ
นอกจากฟันไดแล้วก็มีอาโซโบซึ่งอาจจะมาแทน
โซบสไลน์
เทนต์อเล็กซานเดอร์โนในเรื่องการเปลี่ยนเกม
อืม
ในเรื่องการเปลี่ยนจังหวะเกมจากสั้นไปยาว
ใช่ไหม อาจจะเมื่อวานก็เขาทำบ่อยนะ
จ้ะ
ที่เราเห็นในครึ่งแรกนะเขาทำบ่อย
แล้วเคอร์ติสโจนเป็นไง
คือที่โจนไม่ค่อยเหมาะเพราะเขาไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติไง แม้ว่าเขาจะเคยเล่นในชุด U21
จ้ะ
กับมอร์แกนกิฟไว้ที่เขาได้แชมป์ยูโร แต่ว่าโอ้โหนี่มันคนละเกรดกันแล้ว
อีกแบบหนึ่ง
อืม คือเคอร์ติสโจนก็เหมือนเป็นนักเตะเขาเรียกว่าสารพัดประโยชน์อะไรแบบเนี้ยเล่นข้างบนได้
อเนกประสงค์
เล่นซ้ายได้มาเล่นเป็นหน้าต่ำก็เคยเล่น
ใช่
เคยเล่นใช่
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็มาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง
ก็คือ ไอ้5ตำแหน่งอะ
อืม
คู่มิดฟิลด์กับไอ้ตัวลูก3คนเนี่ยเขาเล่นมาหมดแล้วนะ
อืม แบ็คขวายังเคยเล่นเลย
ไปขวาด้วยพี่จอมใช่พี่
แบ็คขวาก็เล่นเห็นไหมก็เหมือนเมื่อก่อนแมนยูมีโอเชมีฟิลเนวิลอะไรอย่างเงี้ยนะท่านไปเทียบนะ
อ่า
ประมาณนั้นน่ะเอาไว้เหมือนเป็นอะไหล่มากกว่าเป็นตัวหลักไง
จ้ะ
อ่า
เพราะนั้นก็ต้องรอความฟิตของแม็กอลิสเตอร์แล้วก็โอเคเรื่องปัญหาส่วนตัวที่ต้องไปเคลียร์เรื่องเมียคลอดลูกของกราเฟนแบก
อืม ครับเอาไม่ใช่อีซักเหรอเมียเขาลูก
<coughs> กราเฟนแบกก็กลายเป็นว่าสุดสัปดาห์นี้วันศุกร์ที่จะเปิดฤดูกาลกับบอร์นมัธ
เอาไปแบกนะโอเค
ตีสอง
ต้องรอดูว่าคู่นี้จะพร้อมลงสนามหรือเปล่าเนาะ
อือฮึ
ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะต้องใช้แบบนี้ไปก่อนแก้ขัดไปก่อน
อือฮึ
คิดว่ากราเฟนแบกน่าจะโอเค อาจจะเริ่มด้วยโซโบก่อนนะโซโบกับกราเฟนแบกก็โอเคนะ
จ้ะ ก็น่าจะลงตัวอยู่
ก็น่าจะดีกว่าโซโบไซกับเคอร์ติสโจนอ่ะใช่ไหม
จ้ะ